กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 4 กับ 8 นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษนะคะ แอดมินให้เด่น 8 นะ แต่เจาะไม่เข้าเสียดายมากเลยนะคะ พี่น้อง 83 นะคะ หลุดไปนะคะ ส่วน 09 นะคะ 09 ก็หลุดนะคะ นอยปกตินะคะ 34 มานะคะ 3443 ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ ส่วน 77 ก็หลุดไปนะคะ นอย VIP นะคะ 52 นะคะ ก็หลุดนะคะ ส่วน 59 ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ 5 2 0 นะคะ ตัววิ่งมานะคะ ตัววิ่ง 8 สรุปเข้ามา 1 นอยนะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่ 8 เดือน 8 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย สูตร วัดใจนะคะ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ 5 กับ 0 นะคะ ส่วนวิ่ง ก็จะมี 3 7 1 4 นะคะ เรามาเจาะศูนย์กันนะคะ ก็จะมี 0 3 0 7 0 2 ส่วนเด่น 5 ก็จะมี 5 2 5 3 5 1 ชุดกันนะคะ ก็จะมี 5 9 0 0 8 5 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ 03 53 51 แล้วก็ 52 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ แล้วก็จะเป็น ไปไหนนะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปไว้จดไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า